ผมไปเอาอันดีเท่กัน
มาอย่าใส่อย่าใส่
ไม่ใช่
มันจะซ้ำกับผม
<laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ที่เห็นด้านหลังก็คือ น้ำตก ห้วยแม่ขมิ้นนะครับ ผมได้ฝาเลนหายครับ ไม่รู้ฝาเลนช่างภาพท่านใดมาวางไว้ โอเค นะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่นี่เย็นครับบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เนี่ยดูซะก่อนครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นครับ ตอนเช้านะครับ ก็ บรรยากาศโอเคนะครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราจะไปดูชั้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ยังคงเก็บภาพถ่ายภาพวันนี้มีแสงมีแดดนะครับ
คืนนี้ว่าเจ๊กแดดพักแล้วนะ
และนี่ครับคือชั้นที่สองนะครับม่านขมิ้นครับผม
เอ๊ะ เขาให้อาบอยู่แต่ว่าห้ามใส่สบู่
ครับห้ามโดด และนี่ก็คือชั้นที่เจ็ดนะครับ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นชั้นเจ็ดร่มเกล้า นะครับโอ้โหสวยนะครับ ชั้นนี้ก็สวย เออเห็นไหมครับ ด้านหลังผม แล้วหลังจากที่เราถ่ายน้ำตกกันเสร็จนะครับ เราก็จะเดินทางไปกันที่สังขละบุรีนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันที่สังขะครับผม
คืนวะล่ะ คืนก็คืนเลยอาจารย์ บอกเราเลยคืน มันจนบ่ได้อารมณ์คือกัน ใหญ่อยู่หลังอีกเป็นตาย้านเว้ย
บ่ได้ขึ้นมาฮอดขันสังขาครับมาฮอดช่องผาภูมิแล้วก็แวะลง
แม่นบ่
แวะขึ้นไปทางเมืองปีล็อกเมืองปีล็อกนั่นมันบ่
อ่าๆมันมีหรอก
อืมขึ้นไปผมไปไปทางพุ่น ปลาทางพุ่นเขาว่าปลาตัวใหญ่ล่ะทางพุ่นเลยไปพุ่น
อ๋อก็เลยไปพ่นปลาตัวใหญ่กว่าทั้งพี่ <laughs> ปลาตัวใหญ่กว่า
เขาตัว เขาตัวบ่จัก เขาย่านไปเอาปลาเขาหลายอะนะ
ใหญ่อยู่ใหญ่อีหลี
บอกว่าอันอันมองเขาบ่พาไปอันใหญ่กว่านี้
เป็นไงครับอาจารย์แซ่บป่ะครับรสชาติ
พอกินอยู่
เขากินดิ
บ่ได้ปรุงเลยนี่ บ่ได้ปรุงเลย
ร้านลูกสาว ร้านลูกสาวนะครับ
มันปรุง
ลูกสาวสวย
อ๋อร้านลูกสาวเรา
น่ารัก
เรามุ่งจุดหมายมาร้านนี้โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่า ปานินบอกว่าร้านนี้ลูกสาวสวย มาถึงตรงดิ่งมานี่เลยครับ อดข้าวมาจาก อ่าเอราวัณนะครับ ลงมาจากห้วยแม่ขมิ้นมาเอราวัณไม่กินเลยครับ มากินที่นี่
นั่นแหละคันเฮาคันเฮาไปทางนั้นบ่ทันฮอดเด้
ยามมันติดเนาะ
คันบ่ติดมันก็ไปได้ส่ำนั้นครับมันสิไปเร็วบ่ได้เลยมันมันใช้ความเร็วบ่ได้
เออ ตอนลื่นแม่นบ่
ครับมันลื่น
นั่นน่ะผมว่าโอ๊ยสงสัยอาจารย์ลื่นนะว่ะ
แต่ถ้าฝนบ่ตกเนี่ยอาจารย์ครับถ้าสมมติว่าฝนไม่ตก
บ่ตกกับไปต่อ
คันฝนบ่บ่ตกนี่บ่บ่มีปัญหาแต่แต่ก็สิช้ากว่านี้อยู่
อ๋อครับ
คันฝนบ่ตกก็ได้
มันแล่นบ่ได้เนาะ
มันมันแล่นเร็วบ่ได้
รถมอเตอร์ไซค์ยังลื่นอ่ะ
เบรกบ่อยู่เนาะเบรกยังไหลหลุดหลุดเด้
เบรกตอนไอ้กลับรถอ่ะเบรกยังล้อยังไหลอยู่
รถยังบ่ไปเลย
มาคืออย่างบานถ้ามันปืนขึ้น ถ้ามันถ้าคันรอดได้ปะทรายแล้วเนี่ยมันไปเลยได้บัด มันบ่อยู่เด้ มันซ่า มันบ่มันบ่คืออันนั้นที่ที่ได้สิปล่อยอยู่ดอก
ซีจี
ครับ คันมันมีไฟฟ้า
รออะไรครับ นิดนึง ห้องนะฮะ มาถึงค่ำมากครับ walk in หาห้อง เป็นอะไรที่ ยากมากนะครับ จะได้ห้องแบบ อันนี้ครับ เป็นโรงแรมเก่า ลืมชื่อโรงแรมละโรงแรมว่าอะไรนะฮะ อืม เดี๋ยวนะครับ อันนี้รหัส Wi-Fi ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ อะไรสีสีนี่แหละนะฮะ สามร้อย อ่า แปดสิบนะครับ ห้องพัดลมนะครับสามร้อยแปดสิบเนี่ย เนี่ยเนี่ย ก็อยู่แถวหน้าโรงพยาบาลสังขละบุรีนะครับ หาห้องไม่ได้จริงๆแล้วก็คือจริงๆมันก็ได้อยู่หรอกครับแต่ว่าแพง แพงเกินกำลังที่เราจะไม่ใช่เกินกำลังประหยัดไว้เที่ยวกันต่อไป ในราคาที่พันอัพขึ้นนะครับก็เสียดายตังค์โอเคนอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงครับพรุ่งนี้เช้าตื่นเช้าเราก็จะไป ที่ สะพาน สะพานมอญนะครับที่เขาเรียกว่าสะพานไม้อุตมะลำลึกหรือเปล่าประมาณนี้เดี๋ยวผมจะรีเสิร์ชข้อมูลวันนี้แหละนะครับ ไว้เจอกันตอนเช้าพรุ่งนี้นะครับ หมอกสิครับ หมอกควันครับ นี่ครับจุด สะพานไม้อุตมานุสรณ์ครับ ก็ถือว่าไม่ไกลมากนะครับ เดินนิดนึง ระยะความยาวของสะพานประมาณแปดร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ว่ายังไงทำแล้วเพราะว่างามเขาตั้งอยู่ ตั้งให้มันไหลเข้านะ
ทำว่าตั้งเวลามันบ่ชัดเด้
<laughs>
ตั้งเวลาทายมันชัด
เรื่องเปลี่ยนหมด <laughs> เดี๋ยวนะสิ่งที่ช่างภาพเขาจะเป็นกัน นี่นี่ครับ Travel Tourist บรรยากาศยามเช้าครับวันนี้ไม่มีแสงแดดนะครับ
มันมาตก
<laughs> มาไม่ถึงเราครับอาจารย์
มาแล้ว
Wooden Bridge เอาเปลี่ยนเลนครับเปลี่ยนเลนเจ็ดสิบสองร้อย และที่เห็นอยู่นี้นะครับก็ จะกลางๆสะพานแล้วนะครับซึ่งผม ก็จะโทษโทษครับอาจารย์ครับ sorry sorry นะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ มันมีหมอก ที่นี่นะครับชาวมอญนะครับประเพณีก็ยังคงจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการนับถือพระพุทธศาสนานะครับซึ่งถือว่า มีความเกี่ยว เชื่อมโยงมานานพอสมควรนะครับ และยังมีการ ทาธนาคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษเด็กๆหรือว่าสุภาพสตรีนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันแล้วเจอกันความสนุกความสนานจะเป็นเช่นไร Let's go ครับ
ที่หนึ่งก่อนครับ ไปครับตามนี้ครับ ตลาดวัดวัง
น้ำตกเกริงกระเวียนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่นะครับ
เขาว่าสิให้ค่าตอบแทนเรา
อืม
ครับ แต่ว่าศัพท์ศัพท์ในทางบิตคอยน์เขาเขาว่าการขุดเหมือง
อืมอืม
บิตคอยน์มันมี มันมีอ่าสองประเภทครับก็คือหนึ่งการเทรดเทรดบิตคอยน์คือกันกับกับเทรดหุ้นครับ อ่าสายขุดก็คือต้องซื้ออุปกรณ์แต่ซุมเทรดก็เล่นแค่เว็บธรรมดา
อืม
แต่เทรดได้เงินน้อยกว่า ได้เงินช้ากว่าแม่นบ่
เทรดมันก็แล้วแต่ดวงแหละ
เนี่ย
เราสิไปซ่อนซื้อหุ้นไปอิหยังเนี่ยครับ
อืม
มันก็
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดม่วงจังหวัดอ่างทอง เดินทางมา จาก kanchanaburi ก็เลยมา แวะนมัสการ พระ หลวงพ่อใหญ่ที่นี่นะครับ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ที่ได้มาวัดนี้ ดีใจมากครับ ไปดูบรรยากาศนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน นี่ นี่ นี่ครับ เป็นรูปปั้น เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็ เอาบรรดาเทพนะครับ ที่เกี่ยวกับจีน ตอนผมมาตอนนั้นผมยังไม่ได้แวะมาตรงนี้เลย ซึ่งจะสวยมาก เสียดายตรงนี้มีหลังคา ใครที่นับถือท่านเจ้าแม่กวนอิมก็สามารถที่จะนมัสการได้นะครับ ให้ดูเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่า ก็จะ รีบไปถ่าย หลวงพ่อใหญ่นะครับ ก็แชร์มาแล้วครับ นี่ไฮไลท์ไฮไลท์ มีเปรตด้วยนะครับอย่างเงี้ย ตอนนี้ผมมีเลนส์กว้างเนี่ย สามารถที่ทำให้ เห็นได้เยอะมาก นี่ครับ อนิจจาวัตสังขารา นะครับ นี่ นี่ เป็นรูปปั้นเปรตนะครับ
ไปนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ไม่แน่ใจนะครับว่าจะไปได้หรือเปล่า หวาดเสียวเหมือนกัน นี่เป็นผารอบๆถ้ำนะครับ เห็นไหมครับ